เอ่อธงไทย
เอาใครเลี้ยวมาปะแนนนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายมาแสดงว่าหลบด่านทุกคนนะ
เออโอเค
อืม
ไอ้น้องลงให้ดีนะ
ครับ
ถ่ายรูปอ่ะเออ
อืม
อย่าเยอะอย่าเยอะ
ถ้า
ผมไม่เยอะพี่
เออถ้าไปลง
อย่าเยอะ
ผมไม่เยอะ
ตำรวจเรียก
อืม
ตอนนี้ตรวจ
ตำรวจเสียหายนะ
แล้วมาปาดหน้าผมด้วยเออหาผมแบบหลบด่านอะไรเงี้ยเออ
แค่นี้
งั้นก็เดี๋ยวพี่ไปชี้ให้ดูได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวจะไปชี้
ได้ผมตัดลองกองได้อืม
อ่าเดี๋ยวไปชี้ดูที่ด่านว่ามันสมควรหลบไหม
แล้วทำไมอะตำรวจมาเรียกเราไปหลบไม่ได้เหรอ
อ่า
เรียกได้พี่แต่มาบอกผมว่าหลบด่านอะไรอ่ะเออ
ไม่หลบก็ไม่หลบพี่มันเป็นอะไรเนาะ
โอเค อ่าเดี๋ยวเรียกสภก่อน
อืมเรียกมาเลย คนไม่ได้ผิดแม่งไปตัดลองกองก็ผิด
ก็ยังไม่ได้ว่าเลยผิดอ่ะ แล้วเราอะไรนักหนาล่ะ
โหมาปาดหน้ากันอย่างนี้เลยพี่ อืม เอาให้บริสุทธิ์เลยนะพี่อืม คนให้เต็มที่เลย
ใช่ว่าไม่รู้นะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้
ครับ
เออไม่ใช่ว่าไม่รู้ ลงมาก่อน
ลงมาเลยเออพวกมึงลงมาเออ
เดี๋ยวรอชาติเดี๋ยวรอสองหนึ่งก่อน
ค้นไม่มีอะไรก็ไม่มีไงทำไมจะก็ต้องนะ ตำรวจค้นไม่ได้ไงเราอ่ะ
ได้พี่
เทวดาหรือไง
พี่ได้
เออ
แบบจับยาบ้าเลยแหมปาดหน้าเลยโห มาตัดลองกองอะเนาะ
ไม่ใช่ว่าไม่รู้ พูดแค่นี้แหละ อ้าปากสิ แลบลิ้น ปวดฉี่หมดเลยนี่ เรายังจะได้เจอกันอีก ตลอด อย่าทำเป็นนักเลงดิ
ไม่ได้นักเลงอ่ะพี่โอ้โหมาถึงปุ๊บเอ้ยมึงแหกด่านแล้วเหรอเออเลี้ยวซ้ายมาเนี่ยเออ
ก็เห็นเลี้ยวซ้ายถ้าไม่แหกก็ไม่แหกไง
ก็ผมไม่ได้แหกก็พี่บอกว่าผมแหกด่าน
ก็ไม่ได้ว่าคำว่าแหกด่านคือผ่าด่าน
เอ้าแล้วเลี้ยวซ้ายมันแหกด่านเหรอพี่
เขาว่าหลบด่านเขาไม่ได้ว่าแหกด่าน
อ๋ออ๋อถ้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาต้องหลบด่าน
เออคำว่าหลบกับแหกมันเหมือนกันไหม
อืม
อย่าเยอะไปเราอ่ะ
ไม่ได้เยอะพี่ ผมไม่ได้ตัดไกลผมก็ตัดปะแนบเนี่ยเออ ตัดบ้านลุงหมูเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรไงแล้วตำรวจตรวจไม่เป็นอะไรหรอก
ไอ้ตรวจไม่เป็นไงหรอกพี่เออ
ทำเหมือนไม่เคยโดนตำรวจค้นไปได้
ไอ้ไอ้โดนค้นน่ะเคยพี่แต่มาปาดหน้าอะไรเงี้ยเออ
มันก็ต้องปาดอย่างนี้แหละเรียกรถใหญ่อะ
โอ้โห
ก็ต้องเปิดสัญญาณไฟเตือนแล้วเปิดสัญญาณไฟให้จอดแล้วไม่ใช่ว่ามาอยากมาปาดปุ๊บเมื่อไหร่หรอก
อ๋อ
ก็เปิดสัญญาณไฟเตือนแล้ว
โอ้ ถ่ายเลยพี่ผมก็ถ่ายพี่เหมือนกัน
ไม่เป็นไรเรายังมีเจอกันอีกบ่อย
ครับ ครับเจออยู่แล้วผมอยู่บ่อไร่พี่อืม
เออ เจอกันบ่อย ถ้าพูดไม่ดีมันจะได้เจอกันอยู่เรื่อย เรียกอยู่เรื่อยแล้วก็ทำไว้นะคราวหน้าถ้าตรวจเรียกตรวจ
ครับ แต่มันมันไม่ใช่มาปาดหน้างี้พี่ตบปุ๊บปาดเลยอ่ะ
ก็ต้องตรวจ ก็ต้องปาด ผมเปิดไฟมาตั้งแต่โน่นแล้ว
โอ้โห
ถูกไหมเปิดไฟ
หลุดหลุดโค้งมาเนี่ยนะผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เปิดไฟเตือนมาแต่โน่นมันเลยโค้งมาตั้งเยอะแล้วไม่ต้องไปพูดเยอะ คุณก็ไม่ได้มาเร็วผมก็เปิดไฟเพื่อให้คุณจอดเข้าใจไหม
อ๋อ
ผมก็ทำสัญญาณให้คุณรู้ไม่ใช่ว่า
อ๋อแสดงว่าเราผิดเราผิดอืม
ไม่ได้ว่าผิด
เราผิด
คนเขาไม่มีอะไรอ่ะเขาก็จอดด้วยดีอ่ะเขาก็พูดดีเราพูด
อ้าวก็ผมก็งงเหมือนกันพี่เออ
แต่ถามจริงอ่ะน้องมัน น้องเขาขอตรวจแป๊บเดียวถ้าไม่มีอะไรก็
ใช่ผมเข้าใจ
คือไม่มีอะไรไง
ใช่พี่ผมเข้าใจนะพี่แต่พอถึงมาถึงปุ๊บเอ้ยมึงมึงจอดก่อนเออแหกด่านมาเออ
เขาบอกว่าหลบด่านไม่ได้บอกว่าแหกด่าน
อ่ะก็ถูกไงสันนิษฐานไง
โอ้โห
แล้วก็ไม่พูดอย่างนี้แล้วไอ้น้องจะจอดให้พี่เหรอ
อ่า
เอา
พี่ถามก่อนดิ
พี่ก็ถามพี่ก็จอดเลยว่าเออเออเออเองเองทำอะไรผิดเปล่าเออตรวจเลยเออ ก็ยังงงไง
แล้วตำรวจว่าอะไรเราอ่ะก็บอกเราหลบด่านหรือเปล่าแค่นี้
เออผมก็งงไงพี่
ไม่ต้องงงหรอก
อ่าหัวหน้าด่านก็มาแล้ว
ครับ
ว่ามา ยังไง
ตรวจฉี่ไหมตรวจให้หมดเลย
ตรวจหมดเลยไม่ได้ตรวจก็ต้องตรวจหมด
ไหนดุมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมตัดลองกองพี่ตรงบ้านลุงหมูนี่เองครับ
โอ้ยังมีเหลืออีกเหรอ
เหลือพี่เหลือเหลือถึงเดือนหน้าครับ
เหรอ
แล้วผมตัดที่จากสารแปลงนึงแล้วก็ไปดูของหมวดธวัชชัยที่บ้านม่วงมาแปลงนึงกะว่าตัดตรงนู้นเสร็จแล้วก็จะเข้าบ้านม่วง
อืม
แล้วจะให้คนงานมาตัดตรงนี้
พูดได้ดีเดี๋ยวเรา ตำรวจเรียกตรวจยังมาหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ ตำรวจเขามีนะ
ผมเข้าใจพี่แต่มาโอ้โหปะปาดหน้าแล้วบอกเราแหกด่านเราไม่ได้แหกใช่ไหมพี่
เขาบอกว่าหลบด่านไม่ได้บอกว่าแหกด่านนี่เราพูดยังไงนี่ไม่เข้าใจนี่
หลบ
คือว่า
ครับคือ
ไม่หลบก็คือไม่หลบสิ
น้องตรงนั้นน่ะ มันมีทาง
แล้วถามว่า
เข้าใจไหม
เข้า
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเข้ามาดูดูไอ้ลองกองซอยปะแนตตรงนี้เราต้องแหกเราเราเราหลบด่านนะพี่ ใช่ไหมอ่ะเออ
เอางี้แล้วกันเอางี้แล้วกันนะผมคนกลาง
ครับ
อีกคนสงสัยอีกคนก็อยากแสดงความบริสุทธิ์นะก็ให้เขาตรวจไปนะไม่เป็นไรหรอก
ใช่ใช่ครับ ครับครับ
ดูดูดู
ครับครับครับ
ดูเวลาตรวจเวลาอะไร
ครับ
เขาจะใส่ร้ายหรือเขาจะ
ครับ
กล่าวหาอะไรเราก็ว่าไปดูดูไปนะไม่เป็นไรหรอก ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยไม่เป็นไร มีวางใน ก็ออกหมดแล้วยังมีอยู่แล้วลองกองอยู่นะ
มีพี่ผมทำผลไม้ครับ
มีลงเหรอ หรือว่าเอาไปขายลงอีกที
เปล่าพี่พอ เอาไปขายลงอีกทีครับ ผมก็ทำอยู่บ้าน
เดี๋ยวพี่เอาเยี่ยวไปสาดทิ้งเลยครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ดู ล่าสุดนี่กี่วันแล้วเนี่ย
อะไรพี่
ดูดมากี่วันแล้วล่าสุดอ่ะ
ไม่ได้ดูดพี่
เลยดูดเอาไปเยี่ยวไปสาดทิ้งเลยครับ
เออ จะดูดได้ไงอ่ะเออ
นี่ครับ
เอาไปทิ้งไป
แล้วเราก็บริสุทธิ์พี่เออ
เออนั่นแหละสบายใจแล้วทีนี้นะต่างคนต่างนั่นไม่เป็นไรแล้ว
ครับ ครับ
โอเคโอเค
ไม่ใช่ผมว่าผมว่า
โวยวายไปเลยตำรวจ
ผมไม่ได้โวยวายพี่เออถามว่าเออไอ้ไอ้หนุ่มอย่างเงี้ยโบกมือก็ได้เออไอ้หนุ่มจอดก่อน
เรียก
มาถึงปาดหน้าผมก็ตกใจเหมือนกันพี่เอออะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องตกใจหรอกนะ
ครับ
ตำรวจให้สัญญาณไฟนู่นตั้งแต่มานู่นแล้ว
ผมยังไม่เห็นเลยพี่ผมผมมาเห็นจริงๆก็ผมผมเลี้ยวออกมาปุ๊บผมบอกเฮ้ยมึงมึงเบรกอะไร
เออ ไม่ไม่ต้องอ้างหรอก
อ่ะอ่ะโอเคพี่
ตำรวจยังไม่ได้ว่าอะไรเราเลย
โอเคพี่โอเคพี่
เปิดสัญญาณไฟแล้วก็โบกมือ
ครับ
ผ่านไหม
ครับครับครับ
โอเคโอเค
ไอ้น้องไอ้ไอ้ไอ้นี่นะ
ขอบคุณมากครับ
ถ้าลง ถ้าลงทำให้ตำรวจเสียหายนะ
ผมก็บริ ผม ผมไม่ได้ลงเสียหายพี่ผมผมก็บริสุทธิ์เหมือนกันพี่
ไม่ไม่ไม่ เออเข้าใจถ้า พี่แจ้งให้ก่อนถ้าลงแบบให้ตำรวจเสียหายเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อหาอีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ ผมก็กลัวยัดผมเหมือนกันพี่ ครับผมผมเข้าใจพี่
ต้องมันผิดกฎหมายนะ
ครับ
โอเคโอเค
เอาเอาเอาโอเคไป
ตำรวจอยู่เครื่องแบบ